สวัสดีจ้าทุกคนก็กลับมาอยู่กับ Blox Fruits กันเลยทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกม Grow a Garden อีกแล้วนะช่วงนี้ติดมากทุกคนเพราะว่าทุกคนนี่ทุกคนดูสวนตัวไก่แล้วทุกคนนี่สุดโหดแล้วนะนี่แล้วก็ทุกคนผมจะประกาศข่าวอย่างหนึ่งนะทุกคน ผมตอนนี้ผมรับฟาร์มเลเวลแล้วนะทุกคน นี่รับฟาร์มเลเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดสอบถามนะทุกคนกดลิงก์เพจ Facebook ที่ใต้ description ได้เลยนะทุกคนแล้วก็ทักไปถาม รายละเอียดได้เลยนะทุกคนไม่แพงแน่นอนนะทุกคน1-50ไม่เกิน100 บาทนะทุกคน แล้วก็50-100นี่ก็ไม่เกินอีก100 บาทนะทุกคนถูกๆนะทุกคนไม่แพงแน่นอนตอนนี้พี่รับฟาร์มเลเวลแล้วนะครับมาฟาร์มกันได้เด้ออุดหนุนกันได้เป็นกำลังใจให้พี่จะได้มีตังค์ทำคลิปต่อทุกคนตังค์ที่หมดแล้วนะ <laughs> โอเคทุกคนมาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะทุกคนนี่วันนี้เราจะมาทำต้นยักษ์กันนะทุกคนไม่ใช่ต้นยักษ์สิผลยักษ์กันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูทุกคนว่าเราจะทำผลอะไรเป็นผลยักษ์นะทุกคนแต่ก่อนอื่นก่อนใดทุกคนเก็บอาหารก่อนนะทุกคนโอเคเราโชคร้ายมันไม่ได้มันไม่ duplicate นะ ปึ๊บกลับสวนเราก่อนนะทุกคนแล้วเราก็ จะเก็บเจ้าสัตว์เลี้ยงเราก่อนนะทุกคน เก็บเลยปึ๊บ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  โอเค แล้วเราก็จะสลับสวนนะทุกคนไปอีกสวนหนึ่งนะสวนที่มีต้นยักษ์บักเอกนะทุกคนนี่ โอเคทุกคน เราจะมาทำเจ้านี่ทุกคนนี่ Grand Tomato ยักษ์กันนะทุกคนผลยักษ์นะผลยักษ์นะผมย้ำนะผลยักษ์นะไม่ใช่ต้นยักษ์นะเพราะต้นยักษ์เรามีแล้วนะ โดยสูตรที่เราจะใช้ทุกคนนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะทุกคนที่ที่เดิมประจำนะนี่เจ้ากบเอ็กเจ้ากบ ทองนะแล้วก็ Moon Cat Moon Cat คราวนี้เราใช้3 4เราใช้6ตัวทุกคนเฮ้ยเราใช้5ตัวนะทุกคน Moon Cat เราใช้5ตัวนะแล้วเราก็มีนี่เลยนะทุกคน นี่ ทุกคนเห็นอะไรไหม เดี๋ยวทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนี่นะ <laughs> ทุกคนดูนี่นะ มันนอนเลยมันนอนเลยทุกคนมันนอนเลยมันไม่ลุกแล้วนะ มันไม่ลุกแล้วนะทุกคนแมวมันนอนไม่ลุกแล้วนะ <laughs> นี่ทุกคนคูณ 2.64 นะโหดมากเลยนะตอนนี้เจ้าแมวของเรานะ แต่มันนอนไม่ลุกไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วมี2ตัวอีกตัวนึงเป็น golden นะทุกคนซึ่ง golden ตัวนี้ทุกคนจะแปลประมาณ8วินะ ซึ่งผมขี้เกียจรีหา rainbow แล้วนะทุกคนผมแบบ ไม่ไหวแล้วนะทุกคน ก่อนหนึ่งก่อนใดทุกคนเราต้องจัดท่าทางมันก่อนนะ ปึ๊บ นอนไป โอเคทุกคนนี่ผมเปิดอีกตัวนึงให้ดูนะ นี่ตัวทองนี่หว่านี่ตัว rainbow นี่หว่า นี่ทุกคนมันจะมาประมาณ8วินะแล้วมันก็นอน20วิ ผมไม่ชัวร์ว่าพอมันลุกขึ้นมาเนี่ยทุกคนมันจะโหดแค่ไหนนะ แล้วสิ่งที่ต้องใช้ทุกคนก็คือ trowel ทุกคนต้องมี trowel นะ ไว้ย้ายของ harvest tool นี่ทุกคน นี่มันนอนกี่วินะทุกคน นอน27วินะทุกคนนี่เห็นไหมพอมันลุกเสร็จปุ๊บนี่ทุกคน มันไม่ทันเดินไปไหนแล้วนะเดี๋ยวมันก็จะนอนต่อแล้วนะเดี๋ยวมันนอนต่อให้เรานะส่วนเจ้า rainbow ทุกคนนอนตลอดเวลาเลยนะแกที่เซาเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะไม่เดินไปไหนเลย เพราะฉะนั้นทุกคนเราก็ย้ายมาเลย ย้ายมาเลยทุกคนเราจะการันตี2ตัวแน่ๆนะทุกคนทีนี้ รอผมฟาร์มกันทุกคนผมไปหาซื้ออยู่นะแบบตัวโหดราคาย่อมเยาทุกคนกำลังหาซื้ออยู่นะ นี่ทุกคนแล้วเราก็เก็บไปเลยนะนี่ ทุกคนแล้วเราก็ย้ายเจ้าพวก โอ้ยไปโขกตัวนู้นทำไมเรา ย้ายมาริมๆเลยย้ายมาริมๆเลยนะการมันมาโขกนะทุกคน เห็นไหมทุกคนแมวมานอนปุ๊บเดี๋ยวแมวมันนอนต่อเลยทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะทุกคน ปุ๊บแกลุกปุ๊บแกนอนต่อเลยนะทุกคนเราปักสปริงเกอร์กันทุกคน เห็นไหมทุกคนมันนอนต่อเลยนะ นี่เราปัก master นะทุกคน godly basic ทุกคน แล้วก็ advance นะ นี่ทุกคนแล้วเราก็รอเจ้าอุ้ยทุกคนนี่ไงเป็นไงทุกคนเม็ดแรกเป็นไงทุกคนโอ้โหเป็นไง เป็นไงทุกคนโอ้โห เช็คราคากันทุกคน Magnify Glass ทุกคนเช็คเลยเท่าไหร่14 ล้านเองทุกคนนิดเดียวนะนิดเดียวนะ อันนั้น10 ล้าน อันนู้น อันนี้ติดทองนะทุกคนเราไม่สนนะเราจะเอาแบบแพงนะ เพราะฉะนั้นเราใช้ Harvest Tool เก็บเลยนะทุกคนปุ๊บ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 เลยนะ นี่คน50 โลอันนี้100 โลแล้วทุกคนโอ้ นี่ย้ายมาตรงนี้ตรงกลางดีกว่านะทุกคน อุ้ย นี่ทุกคนนี่อุ้ยอันนี้ติดอะไรทุกคน เรนโบว์เลยเหรอ500 ล้านทุกคนอันนี้เท่าไหร่13 ล้านนะอันนี้14 ล้านนะทุกคนโอ้ย เราเก็บเรนโบว์ไว้ก่อนทุกคนมันสวยดีนะผมชอบนะมันสวยดีนะ นี่เก็บไว้ก่อนเลยนะทุกคนและที่เหลือเราเก็บทิ้งนะ เพราะว่ามะเขือเทศเราต้องการทำมะเขือเทศโอ้ทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้ทุกคนโอ้โอ้โอ้อันนี้ยันใหญ่นะเช็คก่อนเช็คราคาก่อน เช็คราคาก่อนเช็คยังไงวะเช็คยังไงวะ โอ้ย22 ล้านทุกคนเราเอา favorite ไว้ก่อนนะ22 ล้านนะ ดูดิมีแต่อันใหญ่ๆนะทุกคน อันนี้เท่าไหร่ทุกคนโอ้ยไม่ได้ favorite เช็คก่อนเช็คก่อน400 ล้านทุกคน300 ล้านนะทุกคนเราเก็บนะเราเก็บนะเรา favorite แค่ต้นเดียวพอแล้วนะ ปึ๊บ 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 ผมหลอดนะหมดแล้วตอนนี้ ปึ๊บ favorite Grand Tomato โอเค แล้วเราจะย้ายต้นมันยังไงวะทุกคน ปัญหาคือเราจะย้ายต้นมันยังไงวะทุกคนตอนนี้ เราเก็บมันไม่ได้ป่ะทุกคนโอเคเก็บได้แล้ว เรายังย้ายมันได้อยู่นะทุกคน โอ้ยตรงนี้แมวนอนเยอะทุกคนตรงนี้แมวนอนเยอะ โอ้ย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 บักเลยบักเลย เอาทุกคนดูดิทุกคนดูแมวนอนดิทุกคนดูดิอุ้ย เนี่ยทุกคนหลังจากมีแมวสุดโหดนะทุกคนเราก็ ยิ้มแป้นได้แล้วนะเอาแมวแกนขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเจ้าเหมียวนะ เจ้าเหมียวนอนดีเจ้าเหมียวโอเคทุกคนมันนอนซ้อนกันแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเรารอทุกคนเรารอเจ้ากบโผล่ โอ้ย ต้นใหญ่อย่างเงี้ยคนต้นใหญ่เกินไปก็มีปัญหาอย่างงี้นะทุกคน ต้องแหงนหน้ามองนะไม่งั้นมองไม่เห็นนะ <laughs> เนี่ยทุกคนแมวผมสุดโหดไหมทุกคนแมวผมสุดโหดไหม โอ้ยโตอีกแล้วโตอีกแล้วโตอีกแล้วเฮ้ยทุกคนอุ้ย เหมือนที่ใหญ่กว่าเดิมทุกคนเหมือนที่ใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวนะเช็คราคาก่อนทุกคนอุ้ยอันนี้200อุ้ยอันนี้โหดกว่าทุกคน โหดกว่านะอันนี้โหดกว่านะ ลูกไหนวะเนี่ย เก็บไปก่อน122 โลทุกคน นี่ทุกคนโอ้โหทุกคนดูดิ มันเรียกว่า tomato นะทุกคน <laughs> โอเค โอ้พี่ว่าเราพอเท่านี้ก่อนดีกว่าทุกคนสำหรับเจ้า Grand Tomato นะทุกคน เดี๋ยวพี่เก็บมาให้ดูก่อนทุกคนว่าไอ้เจ้าผลด้านล่างนี่มันกี่กิโลนะทุกคนเดี๋ยวพี่เก็บมาให้ดูดีกว่านะ คนเก็บเลยนะปึ๊บนี่ทุกคนนี่140 กิโลทุกคน Grand Tomato ทุกคนนี่ดูตัวผมดิเล็กนิดเดียวเองนะทุกคนนี่ Grand Tomato สุดโหดนะทุกคน เราไปใช้สูตรนี้กันได้นะครับ นี่ เดี๋ยวพี่ย้ายต้นมาเก็บไว้กันนะ นี่นะทุกคนที่พี่บอกพี่ไปฟาร์มเจ้าลิงมาคลิปที่แล้วนะทุกคนนี่ตอนนี้ อาหารพี่ได้มาแบบสุดโหดเลยทุกคนนี่10 อันเลยนะ ทั้งที่แบบพี่ค้าไม่กี่อันเองนะทุกคนแทบจะครึ่งหนึ่งของนี้นะมัน duplicate อาหารเนี่ยโหดมากเลยทุกคนนี่ เราก็ยัดอาหารไปเลยทุกคนนี่ ย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะทุกคนคลิปตามหาลิงนะทุกคน หวนคืนสู่วานอนอุกาอุกาอุกาทุกคน นี่ ไปทุกคนยาวๆไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป ดูที่ทุกคนเราจะได้มาของมาเท่าไหร่นะ นี่ท้ายดิสฟู้ดนะทุกคนนี่ได้รัวๆเลยนะทุกคน ลองดูไข่ที่เรามีเท่าไหร่ทุกคนตอนนี้ กลูเม่เอกเรามี94อันนะทุกคน เรามี94อันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ทุกคน ไปยัดไปเรายาวรัวๆเลยทุกคนไป97แล้วทุกคนไปต่อ99แล้วทุกคนอุ้ยได้ทีละ2อันเลยทุกคนโคตรโหด โอ้ยได้นี้ได้3ทุกคนถ้าเรา top form อย่างนี้จัดเราโหดแน่นอนทุกคนเราได้เพิ่มมาประมาณ20ฟองนะโอเคอันนี้ได้มาฟองเดียวถัวๆกันไปทุกคนถัวๆกันไป อันนี้ไม่ได้เลยทุกคนโอ้เศร้าหนักเลยนะ สงสัยเจ้าหมูจะไม่ชอบกินฮอทดอกนะทุกคน ไปต่อ โอเคได้103มันทุกคนเท่าเดิมนะอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมันมองไม่เห็นทุกคนมันติดเอเลี่ยนนะมันติดเอเลี่ยนนะมันเลยมองไม่เห็นนะ อยู่ในเสื้อมองไม่เห็นทุกคนมันติดเอเลี่ยนนะ ปึ๊บ106ทุกคนอุ้ย3อันสวยงามครับ ขออีกได้บอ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 106ไปต่อเอาอีก เยอะๆได้ไหมแบบ200เลยทีหนึ่ง200ได้ไหม <laughs> คนดูเราได้ของที่ทุกคนเต็มเลยเนาะ ไฮดิฟูดไฮดิฟูดนะ112ทุกคนเราได้112อันแล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วนะ โอ้ได้หนูมา2ตัวทุกคน113ทุกคนไป โอ้ได้หนูมาอีกแล้วทุกคนเราได้หนูมาเยอะเกินนะ โอ้ยบาทนะบาท โอ้ยเราได้เจ้าหนูมาเยอะเกินทุกคนโอ้ย ขายทิ้งทุกคนเดี๋ยวต้องไปขายทิ้งนะ เฮ้ยทำไมเสียงแปลกๆหรือถูกแล้ว เมื่อกี้เสียงมันขายเลยว่ะทุกคนเสียงเหมือนมันขายเลยว่ะ <laughs> 114ทุกคน ได้มันหลายฟองเลยทุกคนต้องรีบฟาร์มทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเจ้า ferret มันจะไม่อยู่ให้เราฟาร์มแล้วนะทุกคน ถ้าเราใจเจ้า ferret ตัวใหญ่สุดโหดมามันจะโหดมากเลยนะทุกคน มันจะแบบปั๊มเวลแบบ20นาทีเองนะทุกคนที่เห็นในกลุ่มนะ เหลือ20นาทีเองทุกคนโคตรโหดเลยนะ โอ้หมดแล้วทุกคนเราได้มา118ฟองนะทุกคนแล้วตอนนี้เรามีอยู่118ฟองนะ นี่ทุกคนนี่ไปดูนี่ นกยูงสุดโหดของพี่นะตอนนี้นะเดี๋ยวดูเจ้า นกยูงอย่าไปฟาร์มพี่จะปั้นตัวนี้ต่อนะคนนี้มอลลี่นะ77โลนะทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนพี่ได้เจอประมาณ78แล้วนะแต่มันสุ่มดวงนะทุกคนเพราะว่าพี่ใช้เดี๋ยวพี่จะอธิบายคลิปหลังทุกคนถ้าแบบใครอยากให้พี่อธิบายวิธีการฟาร์มไวๆต้องใช้ตัวอะไรบ้างทุกคนคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนพี่ไม่กักสูตรอยู่แล้วนะทุกคน แล้วก็ทุกคน วันนี้ทุกคนขอลาไปด้วยภาพฟาร์มสุดโหดของพี่นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนว่าพี่เปิดรับฟาร์มเลเวลให้น้องๆแล้วทุกคนสามารถทักราคาต่อได้นะและเดี๋ยวพี่จะลงราคารายละเอียดไว้ใน description นะทุกคนสามารถทักไปติดถามหรือ ทักไปสอบถามในเพจได้นะทุกคนแล้วก็อ่านใน description ได้เหมือนกันนะวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะว่าร้านเราเปิดร้านรับฟาร์มแล้วนะทุกคนรับฟาร์มเลเวลแล้วนะทุกคนมาฟาร์มกันได้นะ ไว้ใจได้แน่นอนไม่บิดน้องๆแน่นอนนะทุกคนวันนี้ไปก่อนและบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับไก่ปูจ้าวิววิววิว